ขอรอบนี้ขอเสียงวันสูงให้กับเราหน่อย
สวัสดีค่ะ นี่ช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวดรีมเวิลด์กับเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้นะคะแอบบอกนิดนึงเขาก็จะมีโปรโมชั่น วันเกิดนะคะ คือเล่นเครื่องเล่นได้ฟรีในวันเกิดเลยนะคะได้แต่ว่าเราต้องลงทะเบียนมาก่อน 2 วันนะคะ แล้วก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งเขาแอบกระซิบนะคะ คือกระติกน้ำ159 บาทนะคะ สามารถ refill ได้ทุกที่เลยที่เขามีป้าย refill นะคะ โปรโมชั่นนี้ดีมากเลยค่ะ คุ้มคุ้มมากๆเลยนะคะ เติมได้ตลอดทั้งวันเลย ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงดรีมเวิลด์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะเดินไปเที่ยวดรีมเวิลด์กันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นภายในที่เราเดินเข้ามาแรก ๆเลยนะคะ นี่ มีแบบว่าซุ้ม ต้นไม้ด้วยนะคะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ ก็จะมีจักรยานน้ำด้วยนะคะ น่าเล่นมากเลยแต่เราไม่ได้เล่นเสียดายมากเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นรถบัมนะคะ ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ในยุค 90 นะคะ ที่ความเร้าใจก็จะอยู่ที่เพลงแสงสีเสียงนะคะ ยุคสมัยนั้นนี่เป็นอะไรที่ Amazing เจ๋งเป้งมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้ค่ะก็เป็นไวกิ้งนะคะ เราก็ได้ไปเล่นไวกิ้งมาเหมือนกัน เมาไป2 ชั่วโมงแล้วค่ะ แบบว่ากินข้าวไม่ได้เลยนะคะ เครื่องเล่นอันนี้นะคะ ก็เรียกว่าเครื่องเล่นเฮอริเคนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ พนักงานนะคะ ได้แจ้งว่ามีฝรั่งตกลงมากระจายเลยนะคะ ดีนะคะพริกเกลือไม่หกไม่งั้นนะคะเลอะเทอะมากกว่านี้อีกนะคะเนี่ย
ไอ้สัส
หยอกๆนะคะบาย เราก็มาต่อกันที่รถเจ้าคุณปู่นะคะ นี่ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านยักษ์นะคะ ของภายในนั้นนะคะ น่าจะใหญ่กว่าเราประมาณสัก10 เท่าได้เลยนะคะ เนี่ย ใหญ่มากใหญ่กว่าของที่เราใช้ปกติอีกนะคะ ก็บ้านยักษ์อะเนาะ นี่ ภายในก็จะมีเป็น เตาไฟของยักษ์นะคะ เขาทำดีมากเลยนะคะ แบบว่ามีชุดยักษ์ด้วยนี่ มีดาบ มีกรรไกรกรรไกรน่าจะไว้ตัดหนวดมั้งคะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่ แล้วก็มีของเล่นเป็นช้อนส้อมเด้งๆดึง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 นิดนึง เราก็ได้มาเล่นโกคาร์ทนะคะ เล่นต่อจากไวกิ้งยังเวียนหัวไม่หายเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาอยู่ในเมืองหิมะแล้วนะคะ ที่นี่นะคะเหมือนเป็นไฮไลท์ของดรีมเวิลด์เลยนะคะ ที่ใครมาก็ต้องมาเมืองหิมะนะคะ หนาวมากๆเลย เดี๋ยวเราไปเล่นของเล่นกันเลยนะคะ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นปราสาทผีสิง สยดสยองเร้าใจ
จบไปแล้วนะคะกับคลิปไปเที่ยวดรีมเวิลด์ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกับช่องเจ๋งเป้ง Amazing เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเจ๋งเป้ง Amazing ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ